สวัสดีครับ พบกับช่อง Cotton Master กับ Bank Cotton นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Ninokuni Cross World นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมแรกนะครับ เป็น อี พี แรกนะครับ ที่ผมได้เอามาลงคลิปนะครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่า Bank Master นะครับ อันนี้ผมก็เล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เลเวลก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ พลังต่อสู้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ วันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ ที่ผมจะมาทำการสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ สำหรับตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ได้จากร้านค้านะครับ อีเวนต์นะครับ แล้วก็เลื่อนมาหลังสุดนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ สอง แพ็คนะครับ ซื้อได้ สอง ครั้งนะครับ ต่อแพ็คนะครับ แพ็คแรกเป็นราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะได้ หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนแพ็คที่สองก็จะเป็นสิบตัวนะครับ อยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะครับ อันนี้ผมก็ได้เหมามาแล้วนะครับ และในส่วนที่สองนะครับ ที่เราจะหาได้ก็จะได้แลกเหรียญตานะครับ ในหัวข้อ แอชไลท์ นะครับ ก็จะเป็นตัวแรกนะครับ ที่ใช้อยู่ หกร้อย แอชไลท์ นะครับ ใช้ได้สิบครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะได้แค่สิบตัวนะครับ อันนี้จำกัด การสุ่มด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ มาในหัวข้อสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่เข้ามาใหม่ ตัวสุ่มนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ เรามาดูอัตราสุ่มกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่ดาวนะครับ ก็มีน้องแมว มีนาค มีน้องกระต่ายนะครับ แล้วก็ฟ็อกซี่นะครับ จิ้งจอกนะครับ สามดาวก็จะมีนาคนะครับ มีตุ๊กแกนะครับ แล้วก็มีนกกระจอกนะครับ แล้วก็มีเม่น แล้วก็กระรอกนะครับ ส่วนสองดาวก็จะมีกบลุง แล้วก็น้องหมาหุ่นยนต์นะครับ ส่วนหนึ่งดาวก็ มีด้วยกันมีน้องเป็ดนะครับ ทาฟาก้านะครับ แล้วก็อีกตัวสุดท้ายไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร <laughs> มองมองไม่ออกนะครับ ในเกมนี้ก็จะโอเค เรามาเปิด กันเลยนะครับ สุ่มไปทีละสิบเลยนะครับ โอ้ ขึ้นมาแค่เก้าร้อยนะครับ อุ้ย มีแสงสีฟ้าสองแสงนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแสงสีเขียว อ่อนๆก่อนนะครับ มีน้องกบนะครับ เอาเปิดทั้งหมดเลยได้ก็ได้ โอ้ ได้น้องเม่นกับน้องตุ๊กแกนะครับ สองตัวนะครับ สามดาว เรามาสุ่มอีกสิบครั้งนะครับ ขอให้ได้สามดาวหรือสี่ดาวตัวไม่ซ้ำนะครับ เรามาลุ้นกัน โอ้ รอบนี้ มีสีฟ้าอันเดียวนะครับ อ่า ได้น้องกระรอกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะเหลือตัวอยู่ หนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้เราก็จะมาเปิดเลยนะครับ ได้แสงสีเขียวนะครับ ได้ตัวซ้ำ โอเค แล้วเราก็จะมาดูที่คอสตูมนะครับ เรามี ยี่สิบเอ็ด ตัว อันนี้เราก็จะเปิดใน อี พี นี้เลยนะครับ อุ้ย มีสีรุ้งนะครับ เปิดทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ ได้ผ้าคาดตาครับ โจรสลัด สุ่มอีกสิบครั้งนะครับ โอ้ นกไม่ใช่สีฟ้านะครับ เป็นแสงสีทองนะครับ อ๋อ รอบนี้ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ในหัวข้อ Imagine นะครับ อันนี้ผมมีตัวอยู่ ยี่สิบแปด ตัวนะครับ กับเพชรอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ ตอนนี้ผมกำลังดองไว้ให้ได้ สองหมื่น นะครับ มันจะได้การันตีนะ ในกิจกรรมสัตว์เลี้ยง Imagine นะครับ อันนี้ผมรออยู่ ส่วนอาวุธก็มีอยู่ หกสิบห้า ตัวนะครับ อันนี้ก็จะทำใน อี พี ต่อไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับเข้ามาในหัวข้อสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ ไปที่ตัวละครนะครับ แล้วก็ไปที่สัตว์เลี้ยงนะครับ เราจะเอาสัตว์ไหนเป็นตัวหลักดี เดี๋ยวเรามาดูก่อน ผมชอบตุ๊กแกอยู่นะ ตุ๊กแกดูน่ารัก ผมเอาร่วมทางนะครับ เป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็เอาน้องกระรอกนะครับ เป็นตัวรองนะครับ โอ้ ได้พลังมาหมื่นหนึ่งนะครับ เรามาดูในหัวข้อสมุดภาพนะครับ เราก็กดไปนะครับ รับนะครับ มันก็จะได้พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นมานะครับ ได้ตัวละสามร้อยนะครับ สามร้อยยี่สิบ หมาหุ่นยนต์ เรากดไปแล้ว กบลุงนะครับ ได้หกร้อย ได้หกร้อยเลย โอ้ สองดาวที่เรายังไม่ได้นะครับ ซาลาเมนเดอร์นะครับ เรามากดน้องเม่นกันนะครับ ได้พันห้าเลยโอ้คุ้มนะครับ เปิดเราได้ตัวที่เรายังไม่เคยได้นะครับ ได้พลังรบต่อสู้สูงอยู่นะครับ ไหนเรามาดูน้อง กดอันนี้ไปก่อนนะครับ นี่ครับ น้องก็จะเดินตามหลังเราเหมือน Emergent นะครับ เฮ้ยท่าวิ่งโคตรน่ารักเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ